วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เริ่มเข้าสู่วัยเกษียณ คุณคิดว่าคุณอยากจะทำอะไร ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะอยู่กับบ้านเฉยๆ อยากจะดูแลลูกหลาน หรือว่าอยากจะไปท่องเที่ยว เพื่อจะบอกเลยนะคะว่าอันนั้นเป็นแค่ช่วงเวลาแรกของการเกษียณเท่านั้นเองนะคะ แต่เมื่อเวลาที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ไม่มีอะไรทำ จากที่เราเคยไปทำงานทุกวันใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะต้องหยุดอยู่กับที่ ไม่ได้ไปไหนอยู่กับบ้าน มันก็จะเกิดความรู้สึกว่าเนาะไม่มีชีวิตชีวา จะทำให้เราเนี่ยค่อยๆมีความรู้สึกว่ามันเบื่อ แล้วก็จะเริ่มรู้สึกด้อยค่าตัวเองว่าเราไม่มีคุณค่า อยากจะเชิญชวนนะคะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะลองกลับมาทบทวนตัวเองค่ะว่าเราควรจะต้องมีอะไรทำ นอกจากคือบางคนอาจจะไม่จำเป็นต้องหาเงิน เพราะว่ามีได้สะสมไว้เพียงพอแล้ว แต่ว่าการทำงานในช่วงของวัยหลังเกษียณเนี่ยมันยังเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สมองของเราเนี่ยไม่เสื่อม แล้วก็ร่างกายของเราก็จะมีการเคลื่อนไหวขยับ อยู่ตลอดเวลาทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการที่เรากลับมาทบทวนว่าเราเคยมีความรู้อะไรมีประสบการณ์อะไร มีความรักความชอบอะไรในช่วงที่เราเนี่ยยังไม่ได้ทำในช่วงที่เราทำงานใช่ไหมคะ มันไม่มีเวลาที่จะทำในสิ่งที่เรารักเราชอบ เราก็สามารถที่จะกลับมาทบทวนแล้วก็นำมาทำในช่วงนี้ได้นะคะ อย่างเช่นเรื่องของการทำอาหาร ถ้าใครชอบทำอาหารนะคะ มันก็สามารถที่จะทำอาหาร อาจจะเริ่มต้นด้วยการทำอาหารให้กับลูกหลานทาน หรือว่าเพื่อนฝูงทานอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เรามีชีวิตชีวามากขึ้น หรือจะทำเรื่องของงานฝีมือก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะสามารถสร้างอาชีพได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เราก็สามารถที่จะทำช่องของ YouTube นะคะ ออกมาแบ่งปันความรู้ก็ได้ ทำ TikTok ออกมาแบ่งปันความรู้ก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุข คุณอาจจะไม่ชอบเรื่องของออนไลน์ คุณก็ลองไปทำในเรื่องของออฟไลน์ก่อน คือการเข้าไปในกิจกรรมของสังคม ไปชุมชนต่างๆนะ ไปช่วยเหลือ ไปสอนหนังสือกับคนที่เขายัง ด้อยโอกาสอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไปอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะทำได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าครูเอวาเนี่ยเข้ามาศึกษาเรื่องของออนไลน์นะคะ ก็เห็นว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงผู้คนได้ง่าย และทำให้เราสามารถส่งต่อความรู้หรือทักษะต่างๆของเราที่เป็นประโยชน์เนี่ยออกไปได้มากขึ้นนะคะ มากกว่าที่เราอยู่ในออฟไลน์นะคะ ก็เลยคิดว่าในเรื่องของการทำออนไลน์เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็น ถึงแม้ว่าเราจะเกษียณอายุแล้ว แต่เรายังสร้างคุณค่าให้กับสังคมได้ค่ะ ถ้าคุณสนใจที่จะทำเรื่องของออนไลน์นะคะ มันมีช่องทางมากมายเลยนะคะ อาจจะมีทั้ง TikTok ซึ่งเป็นการเข้าถึงง่ายมากนะคะ สำหรับการเปิดช่อง TikTok เนี่ย มันง่ายแล้วก็เข้าถึงผู้คนได้มาก หรือคุณจะทำเป็นเพจนะคะ ในเพจ Facebook ใน YouTube ก็ได้ ใน ไอ จี ก็ได้ ใน Lemon Egg อะไรได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้มันเป็นช่องทางที่น่าสนใจมาก ถ้า สนใจนะคะก็สามารถที่จะทักมาปรึกษากับครูเอวาได้ เพราะว่าครูเอวาก็ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำตรงนี้มาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งก็มีความรู้ความเข้าใจตรงนี้เป็นอย่างดีค่ะ ก็ฝากนะคะว่าถ้าใครสนใจที่อยากจะทำเรื่องของออนไลน์นะคะ ปรึกษาทักเข้ามาในเพจครูเอวาก็ได้นะคะ ในช่องทางที่ครูเอวาแปะลิงก์ไว้ด้านล่างก็ได้นะคะค่ะ วันนี้นะคะก็นำเสนอไอเดียง่ายๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดคอมเมนต์นะคะ มาพูดคุยกันได้ แล้วก็กดแชร์นะคะ กดติดตามครูเอวานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆที่ครูเอวาจะนำเสนอในในคลิปถัดๆไปนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ